ครับ และติดตามมาด้วยนางเอกผู้นำทีมงานนะครับ น้องน้ำเพชรเหล็กกล้าครับ นางเอกปริญญาตรีครับเดี๋ยววันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับก็จะได้รับปริญญาตรีสาขา วิศวกรรมโยธาครับพี่น้องม.รังสิต และติดตามมาด้วยน้องโนเกียครับจากรายการซุปเปอร์จิ๋วทางช่องเวิร์คพอยท์ครับคอยติดตามครับ พร้อมด้วยดาวตลกน้องเบล นี่ครับ เดี๋ยว เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงไว้ด้วยครับพี่น้อง
ปราสาททอง ห้องโถง นั่งของพระโรง สีหนาฏ พระบิดา ของราชมี ทายาทลูกหลาน เป็นพระโอรสอีกคน ให้นามว่าตน พญา น้องสาวชื่อศรีรัตนา อยู่กับบรรดา ทหาร
ไหนเวรกรรม ไม่เปิดไมค์อีกอ้าว เออ
แต่ลูกไม่อา มีเมีย ต้องมีเปล่า ไหนมันเสีย กับพาโลกยาไปเที่ยว พ่อเขา ไม่ห่วงห่วงลูก
ทำไมวะ
พ่อไม่ จะถือที่เดียว
ลูกพ่อเองพ่อเลยจังไรตั้งแต่เด็กเลยนะมึง ร้องก่อนเลยร้องไม่รู้เรื่องโตเป็นวัวเป็นควายจนป่านนี้เลยเกียร์ร้องงี้ใครก็จะฟังรู้เรื่องไปเนี่ยพ่อก็ร้องไป
พี่เขาไม่เรียกแม่เรียกฟัง
ด่าแม่ใครเนี่ย
หาแม่กู
เรื่องแม่มึง
พ่อ
ไปคุยเขา
ถวายบังคมเพคะเจ้าพี่สนธยา
เจริญสุขน้องหญิงน้องหญิงของพี่ เจ้ารู้อะไรไหม ในเมืองนี้ ใคร ที่จะมีความสุขเกินกว่าพี่ คงจะไม่มีอีกแล้วล่ะน้อง
มันก็ต้องแน่อยู่แล้วล่ะเพคะเจ้าพี่ ก็เจ้าพี่สนธยาน่ะเป็นราชบุตรคนโปรดของเสด็จพ่อนะ
ถูกต้องน้องหญิง
ผมฉันมาคิดอยู่แล้วเนี่ย ก็ต่างจากเจ้าพี่สุริยัน สงสารแต่เจ้าพี่สุริยัน ทั้งที่เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อแต่ก็ต้องถูกกักขังอยู่แต่ในวังหลัง
น้องหญิง
ทำไมเพคะ
เจ้าจำไว้เลยนะอยู่ต่อหน้าเลยพี่สนธยา ห้ามพูดถึงชื่อสุริยันเด็ดขาด
ทำไมหมอฉันจะพูดไม่ได้เจ้าพี่สุริยันเขาเป็นพี่น้องกับเรา
ก็ใช่ไง ไอ้สุริยันน่ะ มันเป็นลูกชู้ ไม่เหมือนเสด็จแม่ของพี่หรอกเสด็จแม่ของพี่
เจ้าพี่
ขอบคุณมาก
จะมาว่าเจ้าพี่สุริยันไม่ได้นะเพคะเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นความจริงหรือเปล่า
ฟังพี่ดีนะ เสด็จแม่ของพี่เนี่ยบริสุทธิ์ผุดผ่องนวลละออขาวตัวเฮ้ยจริงป่ะ
มึงนั่นแหละไอ้ลูกชู้
เฮ้ย มึงพูดอะไรบอกแม่
แม่พวกท่านจะดีน่าดูเลย
สุดยอดอยู่แล้วว่าแม่กูอะ
สุดยอด
เสด็จพี่นิสัยแบบนี้ผมฉันไม่อยากจะคุยด้วยแล้ว
นี่เจ้าต้องคุยหรอกเพราะตอนนี้พี่กำลังมีความสุขเพราะพี่เนี่ยกำลังรอมาของพระคุมัน
อ๋อ เจ้าพี่กำลังรอพระผู้มั่นเสด็จมา
ถูกต้อง
อย่าเพิ่งดีใจเกินหน้าเกินตานะเพคะ
ทำไมน้อง
เพราะไม่แน่พระผู้มั่นน่ะอาจจะไม่ใช่ผู้มั่นของเสด็จพี่ก็เป็นได้
ศรีรัตนา ทำไมเจ้าพูดแบบนี้
ก็บอกฉันพูดเรื่อง
ในเมืองนี้จะมีใครก็ต้องคู่มั่นของพี่เลยเนาะ
ไม่จริงหรอกคอยดูเถิดระวังหน้าไก่ก็แล้วกัน
เจ้าหุบปากเลยนะศรีรัตนา
บอกฉันไม่ถูกผมฉันคิดเองก็พูดไปแบบนั้นแหละเสด็จพี่น่ะนิสัยไม่ดีเลยชอบไปดูถูกคนอื่นจริงๆเลยนะ
สวยนะ
เจ้าไม่ต้องพูดถึงเรื่องสุริยันเด็ดขาด
เสด็จพี่นิสัย
สนธยา
เจ้าหุบปากเลยนะ
ศรีรัตนาลูก
ถวายบังคมทั้งสองพระองค์
โอ้ยค่ะ
ทำไมลูกนะ เป็นพี่เห็นน้องน่ะ
รับรางวัลเลย
พ่อออกมา
ตายแล้ว
ทะเลาะกันทำไม
เถียงอะไรกันนะลูกเอะอะลั่นตำหนักไปหมดเลยก็
ไปครับ
เสด็จพี่สนธยาน่ะนิสัยไม่ดีสิเพคะชอบว่าหาเสด็จพี่สุริยันคนเดียวเลย
อยากถือโทษโกรธพี่เลยลูกเอ้ย
ฉันไม่ชอบนี่เพคะ
เสด็จแม่น้องหญิงนี่เถียงเก้าชัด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 เลยพี่ค่ะ
จัดการให้ลูกศรีรัตนาเราน่ะเป็นน้องจะไปเถียงพี่เขาน่ะมันไม่ถูกรู้ไหม
เถียงทุกคำเลยพี่ค่ะไม่เป็นไรพี่ค่ะเสด็จพ่อในเมื่อเสด็จพ่อมาถึงแล้วเก้าฉันเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่าพระคู่มั่นเป็นพระคู่มั่นของใครกันพี่ค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าอยากรู้เหรอลูก เอาอย่างนี้สิลูก ถ้าวันหนึ่งพระผู้มั่นมาถึงที่เมืองของเรา เจ้าเองก็จะรู้ว่าเขาเป็นของใครกันแน่
พยาค่ะเสด็จพ่อเก้าฉันจะรอวันนั้นนะพี่ค่ะ ใช่ของลูกหนูหรือเปล่า
ขอได้ช้าบาบา มีคนมานะ
ไม่
ไม่
หาย ถ้าไม่เจอตั้งนาน
ไม่เจอกันนานเป็นไงสุขสบายดีนะเพื่อนรัก
ช่วงนี้ ข้าก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เป็นไงเอามาคนเดียวหรือท่าน
พูดพลาดมาหรือไง พอดีว่าไม่ได้มาคนเดียวเดี๋ยวนั่งก่อน นึกถึงอดีตการ
มาคน
เราต้องขอบใจเพื่อนมากเลยนะที่ช่วยเหลือชีวิตเราไว้
ไม่เป็นไรเราก็สหาย
แหมคุณครั้งนี้
พี่หม่อมฉันมาด้วยนะเพคะให้หม่อมฉันได้ทักทายบ้าง
โอ้
อ้าว
นี่จันสุดา
โอ้ แม่คุณมานั่งกับพี่ก่อนอ๋อคิดถึงเหลือเกินเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย เลิฟ
หน่อย
แม่เราจะขัดใจยังไงก็ไม่รู้สินะ
ยังไงก็
แล้วเจ้าพี่เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าเพคะ
สบายดี แม่ไม่เจอน้องตั้งนานเลยนะ
ขอบคุณ
ฉันเนี่ยเป็นห่วงเจ้าพี่นะเพคะ
ไม่ขอบใจ
แล้วดู
ขอโทษที
โอ้ย
กลับเมืองเลยดีไหม
หัวนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
ที่ลืมตัวไปขอโทษที
ใจเลย
สิงหนาถเพื่อนรัก
ต้องขอพระองค์พระไทย
ขอประทานอภัยเพคะ
ฮะ
เราต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้มีใบบอกกล่าวมาล่วงหน้า
ไม่เป็นไร
แต่ไอ้การมาในครั้งนี้สิ่งเดียวเลยคือการมาทวงคำมั่นสัญญา
เดี๋
สัญญาที่เคยให้กันไว้จำได้ไหม
ที่ให้กับข้าไว้ อ๋อข้าจำได้แล้ว
นั่นแหละ
ว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด มีลูกหญิงและชาย จะนำเด็กทั้งสองคนมาแต่งงาน
ถูกต้องแล้วเพื่อนรัก
ข้ายังจำได้ตลอดที่มันก็ผ่านมานานแล้ว
นานมากพอสมควรตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะ จะขอแนะนำให้รู้จักเลยแล้วกัน
คนไหน
คนนู้นลูกสาวนามว่าดวงดาว ดวงดาว ทำความรู้จักเพื่อนพ่อสิลูก
ถวายบังคมด้วยเพคะ
ลูก
หน้าตาสวยสดงดงาม ไม่ผิดกับแม่เลยนะ
ชื่ออะไรนะลูกนะ
ผมฉันดวงดาวเพคะเสด็จพ่อ
ดวงดาว ไหนๆก็มาวันนี้ก็จะได้พบกับ รู้จักบุคคลสำคัญภายในเมืองของข้าซะหน่อยนะพระสหายธิดาดวงดาวนี่คือมเหสีของพ่อมณีรุต
โอ้โห
แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือราชบุตรสนธยา และก็ราชธิดาศรีรัตนาลูก
พ่อ คนไหนเนี่ยครับที่ว่าน่ะ คนไหนเลยแม่
คนนี้ลูก
โอ้ยใจร้อน
อาจจะใจร้อนไปหน่อยไม่เคยเห็นกับตา อาจจะไม่ได้หน้าตาหน่อยเนาะ
พอได้จ้อง มองตา
โอ้ ร้องแบบใครเนี่ย
จำรูนไงพ่อเขา
จำรูนสิคุณปอ เรามีลูกศิษย์จำรูนสิคุณปอใช่ไหม
รู้ได้ไง
อย่างไรสิคุณป๊อกเนี่ย
มึงอะไรอย่างไร
โอ้ฉันเอง
ถูกปากไปเลย
มึงตัวอะไรมานั่งใกล้กูเนี่ย
พอได้จ้อง มองตา สวยจริงที่ดา ดวงดาว ดูข้าคิ้ว ผิวขาวเจ้าสวยสาว ชมสัน พี่อยากให้เธอ มาเคียงคู่ และจะได้ มาอยู่ ร่วมกัน
พี่
พระคู่มั่นของพี่เองนะเนี่ย
ใช่หรอก มอง แห่งโยนกมองแล้วตลกสิ้นดี
สวยจังเลย
ทำลูกลน
ดวงดาว
นกลิง
แม่
คน
เอา
แก่นสาร พวกคุยนกหลับลิงหลบ ไม่อยากจะคบมันคา เขาว่ากันลูก เอาชม ชอบแม่ลูกชอบ
ขอโทษด้วยนะพระสหาย
เดี๋ยว คนนี้ใช่ไหมที่คู่มั่นลูกสาวเรานะ
คนนี้ คงไม่ใช่หรอก
เอ้าไม่ใช่คนนี้
พระคู่มั่นของธิดาดวงดาวเขาชื่อว่าสุริยัน
สุริยัน
สุริยัน
แม่ ลูก
โล่งอกไปที
สุริยัน
แต่ว่าตอนนี้ รู้จักสุริยันเพียงแค่ในนามก่อน สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลา ก็คงจะได้พบตัวจริงของสุริยันนะพระสหายพูดมากมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้รู้จักชื่อไว้ก็ดี
ไหนๆก็ไหนๆข้า จะขอธิดาดวงดาวอยู่ที่แผ่นดินนี้ส่วนท่านจะอยู่หรือว่าจะกลับเนี่ย ก็แล้วแต่แล้วกันนะ
ไม่เป็นไรถ้าในเมื่อเพื่อนอยากจะขอธิดาดวงดาวให้อยู่ในแผ่นดินของเพื่อนก่อน
ถ้าขอ
เราก็ไม่ขัดใจ ส่วนตัวเราเองกับเมียรักก็จะขอล่วงหน้าเดินทางกลับพระแผ่นดินก่อนมีธุระปะปังต้องทำเยอะ
ถ้าเกิดว่า ถึงวันวิวาห์แล้วข้าจะมีใบบอกไปถึงแผ่นดินท่านนะ
ขอบใจเพื่อนมากถ้างั้นเดี๋ยวลาก่อนแล้วกัน
ใบบอกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวหม่อมฉันจะดูแลให้ดีที่สุดให้เหมือนลูกตัวเองเลยเพคะ
ขอบใจมากนะ ดีจังเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะ
เมียเพื่อนเนี่ยดีเนาะ
ใช่
ใส่ใจคอได้สวยสดงดงามว่างๆก็ไปเที่ยวเมืองเราบ้างนะ
แล้วเอาไปอยู่ด้วยกันเลยไหมล่ะ
เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันดวงดาว
โอเค
เสด็จพ่อ
พ่อกับแม่ต้องขอตัวกลับก่อนยังไงแล้วอยู่ที่เมืองนี้ก่อนนะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อดูแลพระองค์ด้วยนะเพคะ
ไปรีบกลับเมืองเรา
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะจะช่วยดูแลเป็นอย่างดีนะเพคะ
ตามสบาย ไม่ได้ โชคดีนะ
โชคดีเพคะเสด็จพ่อ
ค่อยๆเดินทางไป
ไปเถอะ เสด็จพ่อเพคะ ถ้าอย่างนี้งั้นหม่อมฉันศรีรัตนาน่ะขออาสาพาพี่นางธิดาดวงดาวเที่ยวชมอุทยานหลวงในเมืองของเรานะเพคะ
แม่
หม่อมฉันดูแลได้เพคะ
ได้สิลูกพ่ออนุญาต
เพคะเสด็จพ่อ รีบไปรีบกลับ
ถ้ายังไงก็อยู่กับศรีรัตนาเขานะลูกนะ
เพคะเสด็จพ่อ
ธิดาดวงดาว เจ้ามาอยู่ที่เมืองของเสด็จพ่อ จะไปเที่ยวที่ใด ต้องการไปไหน พ่อไม่ว่าแต่ ขอร้อง เจ้าอย่าไปเหยียบวังหลังเป็นเด็ดขาดนะลูกจำไว้
รับเป็นเก้าเพคะเสด็จพ่อ เพคะพี่นางขอบใจมากนะจ๊ะเสด็จแม่หม่อมฉันไปก่อนนะเพคะ
รีบไปรีบกลับนะลูกนะดูแลลูกให้ดีนะ
เสด็จแม่
อะไรลูก
เสด็จแม่
อะไร
ลูกหนูไม่ยอมนะ
ไม่ยอมเรื่องอะไรลูก
ลูกหนูอยากได้ดวงดาวเสด็จแม่
ลูกหนู
หนูชอบ
ถ้าหากว่าลูกหนูอยากได้หนูดวงดาวลูกหนูก็ไปเอามาเป็นของลูกหนูสิลูก
เสด็จแม่ เสด็จแม่พูดอย่างนี้แล้วเสด็จพ่อล่ะ
เสด็จพ่อน่ะเดี๋ยวแม่เนี่ยจัดการเอง
จริงเหรอพี่เสด็จแม่ เราจะได้รักเสด็จแม่นะ
โอ้รักแม่
โอ้โห
แหมมึงเนี่ยชอบเข้าข้างหลังจริงๆเลย
เฮ้ย
แม่ทำไมล่ะ
สำหรับท่านใดครับที่เก็บกุญแจรถ